สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกับผมพุทธิพงศ์อุตรศรี วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 21 เดือน พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2567 ก็ห่างหายกันไป นานพอสมควรนะครับ หลังจากที่ได้ทำการ กิจกรรมบางอย่างนะครับ ก็พอลงตัวก็มีเวลามาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมมีประเด็น จะมาพูดคุยแล้วก็มา นำมา เพื่อเป็นการ เตือนนะครับเป็นอุทาหรณ์ให้กับ ชาวเพื่อน Facebook ทุกท่านนะครับ ก็คือในเรื่องของวันนี้นะครับมีเป็นเรื่องของการ ภัยจาก สื่อสังคมออนไลน์ นะครับสำหรับเพื่อน Facebook ทุกท่านนะครับ Facebook ก็ หลายๆท่านนะครับก็พยายามดูนะครับดู ใครที่เป็นเพื่อน Facebook นะครับที่แอดเข้ามาก็หาก ไม่รู้จักมักคุ้นหรือว่า ลักษณะของท่าทางหรือว่าลักษณะ มาเป็นไม่เป็นมิตรก็ ให้ลบนะครับลบให้บล็อกแล้วสคามโลกไปนะครับ เพราะว่าเรื่องของ ภัยต่างๆเนี่ยมัน อยู่ใกล้ตัวเราตลอดนะครับ ในยุคสังคมดิจิตอลในยุคของสื่อสังคมออนไลน์ สำหรับวันนี้ผมมีประเด็นเดียวครับในเรื่องของการที่ เกี่ยวกับการ หลอกให้รักนะครับหลอกให้รักแล้วก็ให้ไปเล่นเกมคู่รัก ซึ่ง ก็มีการ เหตุการณ์เกิดขึ้นมา หลายๆพอสมควรนะครับ ก็สำหรับเพิ่งเริ่มระบาดในช่วงหลักๆหนักๆมาก็ประมาณ ก่อนหน้านี้ก็ประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็วันนี้ก็มาแจ้งความนะครับแจ้งความก็ สูญเงินไป3 ล้านกว่าบาท ก็คืออย่างนี้นะครับมันก็คือลักษณะของการ แผนประทุษกรรมของคนร้ายลักษณะของการ หลอกให้รัก นะครับแล้วก็ชวนไปเล่นคู่รักเนี่ยคือ ลักษณะแนวทางก็คือที่ให้เตือน เพื่อน Facebook ทุกท่านนะครับก็คือ ก่อนที่จะมันมากับ Facebook นะครับมากับเพจ Facebook ต่างๆที่มิตรต่างๆนะครับ เพราะว่าคนที่จะมาขอแอดเป็นเพื่อนหรือว่าขอเพื่อนเป็นเพื่อนก็ ขอให้ตรวจสอบให้ดีๆนะครับเพราะว่าคนที่จะเข้ามา มิจฉาชีพเนี่ยเขาจะส่องดูเฟซดูความเคลื่อนไหวของเราตลอด รู้ข้อมูลของเราตลอดนะครับ ก็คือในเรื่องลักษณะของการแผนประทุษกรรมของคนร้ายในลักษณะของการ หลอกให้รักแล้วก็ ชวนให้เล่นเกมแล้วก็สูญเงินไปลักษณะแบบนี้ ก็คือมันมาจากของเพื่อน Facebook นี่แหละนะครับ คนมันมาจากมิตรภาพต่างๆที่มา ขอเป็นเพื่อน Facebook นะครับ ขอเป็นเพื่อน Facebook แล้วก็บางคนก็ถือใจซื่อนะครับ ก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจนั่นแหละปกติทั่วๆไปนะครับก็รับมาเป็นเพื่อน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย มิจฉาชีพเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะครับแต่บางเคสก็จะมีเป็นผู้ชายก็มี ลักษณะคนที่เขามาขอเป็นเพื่อนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็น มิจฉาชีพเหล่านี้ก็คือ จะแสดงตนเป็น ข้าราชการนะครับสร้างความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นคนที่เราจะมาขอเป็นเพื่อนเนี่ย เราต้องไปดูติดตามพฤติกรรมนะครับดูติดตามพฤติกรรม ก็ต้องไปแอบส่องดูบ้างนะครับส่องดูหรือว่า พฤติกรรมของเพื่อน Facebook เราบ้างมีลักษณะแต่ละคนเป็นยังไง สำหรับในเรื่องของการมาเนี่ยมาหลอกของ ขอเพิ่มเพื่อนแล้วก็หลอกให้รักเนี่ยเขาจะพอมาขอเพิ่มเพื่อนเราเสร็จเขาก็มีการ ชวนพูดคุยนะครับชวนพูดคุยแล้วก็มีการทักไปทาง Messenger นะครับ บางรายบางเคสเนี่ยก็จะมีการขอแอดไลน์ ขอหมายเลขโทรศัพท์นะครับเพิ่มเพื่อนมีการ พูดคุยในช่วงระดับหนึ่งนะครับอาจจะประมาณ สัปดาห์หนึ่ง2 สัปดาห์หรือบางรายเนี่ยก็อาจจะเป็นเดือนแล้วแต่ การพูดคุยลักษณะเหมือนกับ หลอกให้รักอะนะครับหลอกให้เชื่อใจนะครับทำให้เชื่อใจก่อนนะครับ แล้วแต่เคสนะครับ บางเคสที่ผมได้รับแจ้งก็ บางเคสก็อยู่ประมาณ2 สัปดาห์บางเคสก็ เดือนหนึ่งนะครับแล้วแต่คนนะครับ เมื่อ คนร้ายนะครับหลอกเหยื่อหรือว่าหลอก Facebook เป็นที่เป็นเพื่อน Facebook ด้วยกันเนี่ยหลอกให้เชื่อสนิทใจนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็ จะมาบอกเราว่า นะครับจะมาบอกว่า มันมีกิจกรรมของทางบริษัทก็คือลักษณะของบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยเป็นลักษณะของการก็จะบอกว่า บริษัท ที่เขาทำกิจกรรมหรือทำค้าขายออนไลน์เนี่ยนะครับก็คือลักษณะส่วนใหญ่จะเป็นการกดนะครับ การกดการไป กดถูกใจกดอะไรในประมาณเนี่ยเขาก็จะมีของการโปรโมชั่นเปิดการ เขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นให้นะครับ ก็จะบอกเหยื่อนะครับเหยื่อก็จะบอกว่า ถ้าทำไม่เป็นนะครับทำไม่เป็นก็จะแนะนำบอกวิธีการเล่นนะครับ หลังจากนั้นก็ ถ้าหากเหยื่อไม่เชื่อมันก็จบไปนะครับบอกว่าหากเราปฏิเสธนะ แต่สำหรับผมนี่ผมปฏิเสธนะครับผมปฏิเสธบางครั้งผมก็จะมีการโพสต์ Facebook นะครับ โพสต์ Facebook บอกว่าหากไม่ใช่มิตรไม่ใช่ เพื่อนที่ดีก็ขอให้ออกจากเฟซจากนั้นไปผมก็เคยมีการโพสต์ไปนะครับ ก็ด้วยเหตุนานาหลายๆอย่างนะครับเพราะอย่างบางคนที่ไม่รู้ลักษณะของแผนประทุษกรรมของคนร้ายเนี่ยเขาก็จะเชื่อใจนะครับแล้วก็ไป เล่นกิจกรรมหรือว่าไปเล่นเกม นะครับตามคำแนะนำของคนร้ายนะครับ พอเล่นไปเสร็จก็จะมีการโอนเงินคือบางเคสนะครับบางเคสที่เท่าที่ผมทราบก็คือเป็นลักษณะของการ อย่างสมมติว่าของ เหยื่อเนี่ยเหยื่อก็คือผู้ที่สูญเสียทรัพย์สินเนี่ยหากเล่นไม่เป็นเขาก็จะแนะนำ หากไม่มีเขาจะไปยืมคือลักษณะ เขาอาศัยความเชื่อหรือว่าอาศัยความที่ว่า ไปหลงชอบพอแล้วประมาณนี้นะครับไปหลงไปชอบพอกับคนร้ายแล้ว ก็จะมีการเล่นกิจกรรมโดยที่ว่าเป็นกิจกรรมคู่รักก็แล้วนะครับกิจกรรมคู่รักเล่นทั้งสองคนมีการโอนเงินก็วิธีการของคนร้ายนั่นแหละ นะครับ มีการโอนเงินแรกๆมันก็ได้นะครับแรกๆมันก็ได้เงินคืนกลับมา แต่ว่าพอทำไปช่วงระยะหนึ่งนะครับ ไปช่วงระยะหนึ่งก็ มีการ โอนนะครับโอนศูนย์คือไม่ได้นะครับเล่นไปเล่นมาก็คือ สูญเสียเงินนะครับบางเคสเนี่ยของผมละ เหยื่อสูญเสียเงินไป 40,000 หรือ 50,000 บางเคสเป็นแสนนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับสำหรับเคสที่มาแจ้งความวันนี้ก็ สูญเงินไป ประมาณ3 ล้านกว่าบาท เรียกว่าไปขายบ้านเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับวันนี้ที่คลิปนี้นะครับคลิปที่ผมนำมาบอก เล่าบอกกล่าวให้เพื่อนสมาชิก Facebook ฟังเนี่ยนะครับ บางท่านที่ อาจจะไม่ใช่ตำรวจนะครับอาจจะ เป็นคือด้วยทั่วคนทั่วไปก็จะมองโลกใน มองบวกนะครับ คนทั่วไปนะมองโลกในทางบวกก็คือมองในแง่ที่ดี นะครับใครที่มาขอเป็นมิตรเป็นเพื่อนก็ มองเขาในทางที่ดี แต่หารู้ไหมว่านะครับ คนที่เข้ามานั้นเขาอาจจะเป็น มิจฉาชีพหรือว่าเป็นคนร้ายนะครับ ที่ คอย จ้อง จับนะครับคอยแสวงหาประโยชน์จาก ตัวเราซึ่งเมื่อมีความสนิทสนมในระดับหนึ่งแล้วเขาก็จะมีการหลอกนะครับหลอกให้โอนเงินนะครับ ก็ เรื่อง การใช้สื่อสังคมออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นของการใช้ Facebook หรือว่า LINE ต่างๆหรือ Twitter อะไรพวกเนี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับในยุคของสังคมดิจิตอล แต่ว่าในขณะเดียวกันภัยนะครับ ภัยต่างๆที่จะตามมาหากเรารู้ไม่เท่าทันนะครับไม่รู้ไม่เท่าทันไม่รู้จัก จับพิรุธหรือจับสังเกตก็อาจจะต้อง สูญเสียทรัพย์สินเงินทองนะครับ บางเคสบางรายเนี่ยก็อย่างที่เป็นข่าวนะครับเมื่อ สูญเสียทรัพย์สินเงินทองเอาคืนไม่ได้ก็ต้องบางเคสเนี่ยถึงขนาดฆ่าตัวตายนะครับตามที่เป็นข่าวนะครับ สำหรับเหยื่อที่ตามเคสของลักษณะของการ หลอกให้รักนะครับแล้วชวนไปเล่นกิจกรรมคู่รักเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น ชายหรือหญิงนะครับชายหรือหญิงอายุประมาณ30ปีขึ้นไปนะครับ สำหรับคนร้ายนะคนร้ายไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ส่วนใหญ่คนร้ายนี่จะเป็นผู้หญิงนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็จะอายุประมาณ30ปีกว่าๆนะครับ30ปีถึง35ปีโดยประมาณนี้นะครับที่จะมาหลอกเหยื่อหลอกให้รัก นะครับหลอกให้รัก โดยเฉพาะใครๆที่ อายุ คนเดียวนะครับอยู่คนเดียวก็ต้องหากไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการ เท่าทันคนร้ายก็ต้องคอยปรึกษานะครับอย่าไปมุมมิบอย่าไปคิดเอาเองนะครับ ต้องให้รู้เท่าทันกับภัยสังคมออนไลน์เพราะว่า หากรู้ไม่เท่าทันกับภัยกับ สื่อสังคมออนไลน์ท่านก็อาจจะตกเป็นเหยื่อนะครับเกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยหาเงินหาทรัพย์สินมาทั้งชีวิตแต่ต้องมาสูญเสียในระยะเวลาอันแค่ วันหนึ่งหรือ2วันเนี่ยท่านก็อาจจะ ฆ่าตัวตาย ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็คิดว่าคงจะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมนำมาเล่ามาถ่ายทอดให้ฟังตัวนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสังคมนะครับซึ่งประสบผม ก็ทำงานในหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็ นำมาบอกเล่าบอกกล่าวให้ฟังนะครับเพราะบางครั้งการนำเสนอสื่อเสนอข่าวตาม ช่องทีวีต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะนำเสนอในช่วงลักษณะของการตามกระแสสังคมนะครับไม่ได้นำมีการปรุงแต่งซะเยอะนะครับแต่ว่าในสำหรับคลิปนี้ผมเล่าจากเหตุการณ์ที่มัน เกิดขึ้นจริงๆมา ให้เพื่อนสมาชิก Facebook มาเล่ามาสู่กันฟังก็เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์ นะครับก็คิดว่า นะครับหวังอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับต้อง ก็น่าจะเพียงพอแค่นี้ก่อนนะครับคง สลับมีหากมี เคสหรือว่ามีอะไรสิ่งใหม่ๆผมจะ นำมาบอกเล่ามาบอกกล่าวให้ฟังนะครับสำหรับที่นี้ผมพยายามจะทำให้สั้นแล้วนะครับจะทำให้สั้น ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ฟัง ผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ จงมีความสุขนะครับคิดสิ่งใดก็ ขอให้สมใจปรารถนาทุกประการนะครับก็นำ สิ่งเล็กๆน้อยๆสิ่งที่นำมาพูดในคลิปนี้ไป เป็นข้อคิดเตือนใจนะครับเพื่อให้อาชญากรรมลดลงแล้วก็ท่านจะไม่ได้สูญเสียทรัพย์สินและเงินทองนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ